แกะรอยกองกำลังซุ่มยิงแยกหลักสี่ เชื่อมโยงถึงมือปืนป๊อปคอร์น ใช้อาวุธสงครามกราดยิงคนบริสุทธิ์ ทั้งหมดนี้ ติดตามในรายงานพิเศษจากทีมข่าว DNN
เหตุปะทะระหว่างม็อบประชาธิปัตย์และกลุ่มชาวบ้านที่สนับสนุนการเลือกตั้งที่แยกหลักสี่เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมายังคงมีการถกเถียงกันว่าเหตุการณ์ความรุนแรงนั้นเกิดขึ้นจากฝ่ายใด และปริศนาที่สำคัญที่สุดคือกลุ่มผู้ใช้อาวุธสงครามคือใครกันแน่ ย้อนเหตุการณ์ไปเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาพุทธอิสระแกนนำม็อบประชาธิปัตย์เวทีแจ้งวัฒนะได้นำมวลชนปิดล้อมหน้าสำนักงานเขตหลักสี่ภายในซอยแจ้งวัฒนะ 10 เพื่อขัดขวางไม่ให้มีการขนย้ายหีบบัตรไปใช้ในการเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์ เหตุการณ์เริ่มส่อเค้าความรุนแรงขึ้นตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ทหารเข้าเจรจากับพุทธอิสระ ซึ่งนอกจากจะไม่เป็นผลสำเร็จแล้วกลับยังมีการเพิ่มมาตรการกดดันบีบบังคับข่มขู่ให้ข้าราชการถอนตัวออกจากสำนักงานเขตภายในเวลา 12 นาฬิกามิเช่นนั้นจะยกระดับการชุมนุมด้วยการระดมมวลชนจากเวทีอื่นมาสมทบ ต่อมาในเวลา 12 นาฬิกากลุ่มผู้สนับสนุนการเลือกตั้งซึ่งเป็นชาวบ้านในย่านหลักสี่และดอนเมืองได้รวมตัวกันที่วัดหลักสี่เพื่อเดินทางไปทวงคืนสำนักงานเขตหลักสี่ที่กลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ปิดอยู่ โดยในเวลาประมาณ 14 นาฬิกากลุ่มผู้สนับสนุนการเลือกตั้งเริ่มเดินเท้าออกจากวัดหลักสี่ผ่านด้านหน้าห้างสรรพสินค้าไอทีสแควร์ แต่ในขณะที่กำลังจะเลี้ยวขวาไปยังถนนแจ้งวัฒนะซอย 10 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำรถตู้มาขวางไว้บริเวณตีนสะพานตรงกับบริษัทโฟร์โมสเสียก่อนเพื่อเจรจาขอไม่ให้เข้าไปเผชิญหน้ากันเนื่องจากสืบทราบว่ากลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ด้านในได้มีการเตรียมอาวุธเอาไว้แล้ว กลุ่มผู้สนับสนุนจึงได้ถอยร่นเพื่อไปอยู่ใต้สะพานหลักสี่เนื่องจากจุดที่โดนขวางอยู่สุ่มเสี่ยงต่อการถูกโจมตีจากบนสะพานลอย แต่ทว่าในขณะที่ผู้สนับสนุนการเลือกตั้งกำลังจะถอยร่นอยู่นั้นกลับมีรถเก๋งแคมรี่สีบรอนซ์เงินทะเบียนชกชชชิง2476ทราบภายหลังว่าเป็นของพันเอกบุญชัยศรีหะสังกัดมณฑลทหารบกที่ 12 ขับสวนเลนเข้ามาชนทำให้กลุ่มผู้สนับสนุนเกิดความไม่พอใจเพราะไม่รู้วัตถุประสงค์ของการขับรถพุ่งชนและได้เข้าทุบรถคันดังกล่าว ทำให้คนขับขับรถหนีไป และในจังหวะเดียวกันนั้นซึ่งเป็นเวลาประมาณ 15:45 น.ก็ได้มีผู้ปาประทัดยักษ์ลงมาใส่กลุ่มผู้สนับสนุนด้านล่างโดยคาดว่าน่าจะเป็นการปาลงมาจากสะพานข้ามแยกหลักสี่นั่นเอง หลังเกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บ3ราย เป็นชาย2รายและหญิง1ราย หนึ่งในนั้นคือนายจิรวัฒน์สุขานนท์สื่อมวลชนจากสำนักข่าวเดลินิวส์ ส่วนกลุ่มชาวบ้านก็ได้กระจัดกระจายกันไปอยู่ลานหน้าห้างไอทีสแควร์เพื่อรอดูสถานการณ์ จากนั้นในเวลาประมาณ 16 นาฬิกาได้มีรถบรรทุกของม็อบประชาธิปัตย์จากเวทีลาดพร้าวจำนวน2คันมาจอดอยู่ใต้สะพานข้ามแยกหลักสี่ข้างป้อมตำรวจอยู่ตรงข้ามกับกลุ่มผู้สนับสนุนที่อยู่ด้านหน้าห้างไอทีสแควร์ ระหว่างนั้นมีการตอบโต้กันไปมาจากทั้งสองฝ่ายตลอดเวลาก่อนที่จะเกิดเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นอีก3ครั้งและตามด้วยเสียงปืนอีก2นัดทำให้ชายที่อยู่ด้านหน้าห้างไอทีสแควร์ได้รับบาดเจ็บ1ราย ในเวลาต่อมากลุ่มม็อบประชาธิปัตย์จากนนทบุรีก็ได้เข้ามาสมทบโดยแกนนำที่อยู่บนรถบรรทุกได้ประกาศให้มวลชนของตัวเองออกเดินตามหลังรถข้ามแยกหลักสี่มุ่งหน้าไปยังถนนแจ้งวัฒนะ ในจังหวะนี้เองได้ปรากฏกลุ่มคนติดอาวุธเคลื่อนตัวออกมาจากกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์เข้าไปอยู่บริเวณข้างต่อหม้อใต้สะพานข้ามแยกหลักสี่ตามมาด้วยการเปิดฉากสาดกระสุนปืนอย่างต่อเนื่อง โดยที่เสียงปืนนั้นดังมาจากบุคคลที่ใส่ชุดสีดำปิดหน้าปิดตาที่วิ่งออกมาจากกลุ่มม็อบนั่นเองโดยเขาได้ใช้ถุงป๊อปคอร์นคลุมปืนเอาไว้และยิงกระสุนสาดใส่กลุ่มผู้สนับสนุนการเลือกตั้งที่อยู่ด้านหน้าห้างไอทีสแควร์อย่างบ้าคลั่ง
รถรอช้าลงหน่อย รถช้าลงหน่อยรอมวลชน นี่จะรีบมาทำไมเนี่ย รถรอมวลชน มวลชน มาอีกนะ เราเสียแล้วหัวเด้อ ชน มวลชน มาอีกนะ เราเสียแล้วหัวเด้อ
จากจุดนี้เองสถานการณ์จึงเข้าสู่การปะทะกันอย่างเต็มรูปแบบชนิดที่เรียกได้ว่าบ้าระห่ำสมทบด้วยการปรากฏกายของกลุ่มติดอาวุธอีกกลุ่มหนึ่งที่เคลื่อนตัวมาจากทางแจ้งวัฒนะมุ่งหน้าสู่แยกหลักสี่ เสียงปืนที่แผดกังวานขึ้นอย่างต่อเนื่องราวกับไร้ที่สิ้นสุด ทำให้ประชาชนที่อยู่บริเวณด้านหน้าห้างและสะพานลอยต้องพากันก้มหลบลูกปืนด้วยความหวาดกลัว และในจังหวะนี้ทำให้นายอาแกวแซ่ลิ้วอายุ 72 ปีได้ถูกกระสุนปืนยิงเข้าใส่ที่ลำคอ2นัดจนล้มลงที่บริเวณลานหน้าห้าง ทำให้นายยงยุทธที่หลบกระสุนอยู่พยายามที่จะคลานออกมาเพื่อนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล แต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้เนื่องจากกระสุนปืนยังคงถูกยิงมาอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์ยังไงบ้าง
ก็วันนั้นผมก็มาจอดรถตรงนี้ครับ แล้วก็เดินพอเห็นท่าไม่ดีก็ผมเห็นท่าไม่ดีก็เลยเดินรีบเดินขึ้นมา แล้วก็เจอพี่ตำรวจกำลังห้ามผลักดันมวลชนอ่ะ ที่เป็นลุงป้าครับให้ดันออกมาห่างจากแนวของผู้ชุมนุมกปปส.ตรงใต้สะพานนะครับ ผมคือตำรวจโดนด่าแล้วคนไม่เชื่อแล้วผมก็เป็นห่วงว่าผมเห็นว่า ฝั่งนู้นเขามีเด็กช่างกลมา ผมก็เป็นห่วงว่ากลัวจะโดนเด็กช่างกลเขาไล่ตีอย่างเงี้ยก็เลยช่วยตำรวจพูด ให้คนตรงเนี้ยถอยออกมา แต่ว่าในระหว่างที่พูดอ่ะ ก็คือมีคุณลุงแก่ๆคนหนึ่งใส่เสื้อสีฟ้า เขาวิ่งออกไปจนถึง พระพรหมศาลพระพรหมอะครับแล้วหยิบก้อนหินไปขว้าง หลังจากนั้นก็มีระเบิดขว้างกลับมาหลายลูกแล้วก็มีการเปิดฉากยิงกัน ผมก็ทุกคนผมตำรวจอย่างเงี้ยมวลชนตรงเนี้ยก็หมอบหมดเลยทุกคนก็หนีตัวรอดผมก็กระโดดขึ้นไปข้างบนนะตรงแนวรั้วตรงนี้ครับ แล้วค่อยๆถอยออกมาก็ยิงกันเรื่อยๆแล้วก็มีคนตะโกนบอกว่ามีคนถูกยิงมีผู้บาดเจ็บ เราก็ถอยมาเรื่อยๆเพราะว่าตอนนั้นต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนครับ ก็ยังมีการยิงใส่กันอยู่ ครับเดี๋ยวมีการยิงเรื่อยจนหยุดยิง ไปสักพักหนึ่ง แล้วก็มีคนเขายืนดูชะโงกดู ว่ามีคนเจ็บเป็นไงบ้างเขาบอกว่าคนเจ็บตายแล้ว ผมก็เลยคลาน แล้วก็ไม่กล้าโผล่หัวออกไปว่าโดน ก็เลยเอากล้องโผล่ไปซูมจากตรงเสาตรงนั้นนะครับหลังรถตู้ มาซูมมาหาลุง ก็ลุงอ่ะยังขยับได้อยู่ยังมีชีวิตอยู่ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าคนข้างนอกภายนอกรู้ว่าลุงยังมีชีวิตอยู่เนี่ย หน่วยพยาบาลก็น่าจะฝืนเข้ามารับลุง ก็เลยตัดสินใจกระโดดออกมาจากที่กำบังครับแล้วก็ค่อยๆคลานจากตรงนู้นมาหาลุงครับ ก็ลุงพอมาถึงลุงอ่ะ ก็ผมทำอะไรไม่ได้เพราะว่าลุงโดนจุดที่ สำคัญตรงช่วงคอช่วงหลังไงตอนนั้นผมไม่รู้ ก็ทำอะไรมากไม่ได้ก็แค่สะกิดลุงว่ารู้ตัวหรือเปล่า ก็ลุงยังรู้สึกสติอยู่ ยังรู้ตัวอยู่ ผมก็ถ่ายทำได้แค่ถ่ายภาพแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆใน Facebook ครับแชร์ขอความช่วยเหลือกันต่อบอกจุดที่เจ็บอะครับบอกให้ชัดเจนว่ามันอยู่ใต้สะพานว่าเขาจะได้มาถูก
ในจุดนี้เองมีคลิปวิดีโอของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งหลบอยู่บริเวณหน้าห้างบ่งบอกให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีกลุ่มติดอาวุธที่ตั้งแนวอยู่บริเวณรางรถไฟตรงข้ามห้างเป็นผู้ที่สาดกระสุนยิงใส่เข้ามา และยังมีหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายหลายภาพที่ทำให้เห็นได้ชัดว่ามีชายชุดดำถืออาวุธสงครามยืนอยู่ข้างรางรถไฟ
ดึงเขาเข้าดึงเขาหลบหน่อยสิดึงหลบหน่อย มันแอบอยู่ตู้กลางถนนมันแอบอยู่ตู้กลางถนน ตู้กลางถนนส่งไว้มันอยู่ตรงนั้น
ในช่วงเวลาดังกล่าวสิ่งที่ทุกคนในบริเวณนั้นพอจะทำได้ก็คือการพยายามหลบซ่อนเพื่อเอาตัวรอด เสียงอาวุธสงครามยังคงแผดคำรามอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ซึ่งจากหลักฐานภาพถ่ายจำนวนมากจะเห็นได้ว่า กลุ่มติดอาวุธซุ่มยิงมาจากริมฝั่งถนนตรงจุดที่มุ่งหน้าไปทางแจ้งวัฒนะ โดยทุกคนมีอาวุธสงครามอยู่ในมือกระหน่ำยิงอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีคลิปวิดีโอที่เปิดเผยให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีผู้ขับรถลักษณะคล้ายรถขนเงินลำเลียงอาวุธสงครามเข้ามาให้กลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่มากับกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์
ระวังพี่คันตาม ไม่ถ่ายไม่ถ่ายพี่ไม่ถ่าย ปืนยาวปืนยาวเก็บขึ้นรถปืนยาวเก็บขึ้นรถเร็ว
กว่าที่เสียงปืนคำรามจะสิ้นสุดลงก็เป็นเวลาประมาณ 17:30 น.กลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ได้ถอยร่นไปอยู่ฝั่งถนนแจ้งวัฒนะ ในขณะที่กลุ่มกองกำลังติดอาวุธซึ่งมากับกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ที่เพิ่งกราดยิงอย่างบ้าคลั่งก่อนหน้านี้กับอันตรธานหายไป โดยเป็นที่น่าสังเกตว่าระหว่างที่ทหารเข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ในช่วงท้ายนั้นได้ปรากฏภาพชายถืออาวุธสงครามบางคนเดินปะปนอยู่กับกลุ่มทหารโดยที่ไม่มีใครเข้าตรวจสอบแต่อย่างใด ทั้งที่บุคคลดังกล่าวเพิ่งจะใช้อาวุธสงครามกราดยิงใส่ชาวบ้านที่เรียกร้องการเลือกตั้ง ความรุนแรงในครั้งนี้จบลงด้วยตัวเลขผู้บาดเจ็บจำนวน6ราย โดยมีนักข่าวต่างประเทศอีก1รายอยู่ในนั้นด้วย คำถามที่ตามมาในทันทีหลังเหตุประทะในครั้งนี้คือกลุ่มติดอาวุธเหล่านี้มาจากไหนและอยู่ฝ่ายใด หากไล่ติดตามภาพของมือปืนถุงป๊อปคอร์นที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียในขณะนี้จะเห็นได้ว่า ชายคนดังกล่าววิ่งออกมาจากกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์เวทีลาดพร้าวที่มาสมทบกับกลุ่มม็อบแจ้งวัฒนะ ทำการกราดยิงเข้าใส่ฝั่งตรงข้ามอย่างต่อเนื่องโดยมีชายอีกคนอยู่ข้างหลังคอยเป็นพลชี้เป้าให้ และเมื่อกลับไปตรวจสอบภาพอีกชุดหนึ่งก็จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มชายติดอาวุธครบมืออีกกลุ่มหนึ่งเดินเลียบมาจากถนนฝั่งมุ่งหน้าไปทางแจ้งวัฒนะ มาสมทบกับกำลังหลักที่บริเวณแยกหลักสี่ โดยที่ก่อนหน้านี้กลุ่มบุคคลดังกล่าวทั้งหมดอยู่รวมอยู่กับม็อบประชาธิปัตย์ที่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะซอย 10 นั่นเอง เท่านี้ก็คงจะพอทำให้ได้ข้อสรุปเบื้องต้นแล้วว่า กลุ่มบุคคลดังกล่าวเป็นพวกเดียวกับม็อบเพราะไม่เช่นนั้นคงไม่สามารถยืนอยู่ในพื้นที่นั้นได้ หากทำการไล่เรียงดูจะเห็นผู้ชายคนแรกสวมเสื้อสีฟ้าลายสก๊อตสวมหมวกลายพรางเป็นคนคนเดียวกับที่ยืนคุมเชิงอยู่หน้าซอยแจ้งวัฒนะ 10 กับกลุ่มของม็อบประชาธิปัตย์ และเป็นคนคนเดียวกับที่ใช้อาวุธสงครามกราดยิงกลุ่มผู้สนับสนุนการเลือกตั้งที่ด้านหน้าห้างสรรพสินค้าไอทีสแควร์ ชายคนที่สองสวมเสื้อสีดำข้างนอกมีเสื้อสีขาวแขนยาวข้างในและสวมหมวกไหมพรมสีขาวปิดหน้า กลับมาปรากฏกายคู่กับมือปืนถุงป๊อปคอร์นทำหน้าที่บอกทางและชี้เป้าให้ชายชุดดำที่ยิงปืนออกมาจากถุงกระสอบ ส่วนชายแต่งกายเสื้อสีม่วงผ้าพันคอสีเขียวสวมหมวกเหล็กเขียวที่คอยคุมเชิงอยู่ด้านหน้าซอยแจ้งวัฒนะ10รวมกับชายสองคนแรกซึ่งต่อมาชายคนดังกล่าวก็มาปรากฏกายซุ่มยิงอยู่ในจุดเดียวกับกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ โดยมีการ์ดของฝ่ายม็อบประชาธิปัตย์ที่ใส่ผ้าโพกหัวและผ้าพันคอสีเขียวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการ์ดกปปส.คอยคุมเชิงให้อีกด้วย ส่วนชายใส่เสื้อสีเลือดหมูสวมเสื้อเกราะนาฬิกาสีทองปรากฏเป็นภาพยืนหลบอยู่ข้างรถบรรทุกในซอยแจ้งวัฒนะ10ถือปืนอยู่ร่วมกับม็อบประชาธิปัตย์กำลังเปิดประตูเพื่อลำเลียงอาวุธลงมาจากรถขนเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่มีผู้ขับนำอาวุธมาแจกจ่ายให้กับกลุ่มมือปืนกลุ่มดังกล่าว ซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่าชายคนดังกล่าวคือคนคนเดียวกับที่เคยถ่ายภาพร่วมกับหน่วยซิลราชสิทธิ์ซึ่งเป็นการ์ดม็อบประชาธิปัตย์และเป็นคนคนเดียวกับที่บอกให้เก็บอาวุธปืนขึ้นรถหลังมีผู้ถ่ายคลิปไว้ได้
ระวังพี่คันตาม ไม่ถ่ายไม่ถ่ายพี่ไม่ถ่าย ปืนยาวปืนยาวเก็บขึ้นรถปืนยาวเก็บขึ้นรถเร็ว
ชายสวมหมวกสีดำเสื้อสีดำสวมเสื้อเกราะผ้าพันคอสีส้มเป็นคนเปลี่ยนแมกกาซีนปืนให้กับชายชุดดำที่ยิงปืนออกมาจากถุงป๊อปคอร์นและเป็นคนคนเดียวกันกับชายที่เปิดประตูรถขนเงินที่มีอาวุธ สำหรับชายแต่งกายชุดดำสวมหมวกสีดำปีกกว้างมีผ้าพันหน้าสวมเสื้อเกราะและสายรัดข้อมือสีฟ้าที่มีการกล่าวหาจากม็อบประชาธิปัตย์ว่าเป็นคนเสื้อแดงเข้ามายิงฝ่ายตัวเองนั้นจากข้อเท็จจริงกลับปรากฏว่าเป็นการยิงไปทางกลุ่มชาวบ้านที่สนับสนุนการเลือกตั้งบริเวณด้านหน้าห้างตามภาพทิศทางการยิงของชายคนดังกล่าว และยังยิงมาจากจุดที่รถบรรทุกของม็อบประชาธิปัตย์จอดอยู่ด้วยจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นคนเสื้อแดงหรือกลุ่มสนับสนุนการเลือกตั้ง ส่วนชายใส่เสื้อลายพรางแขนยาวสวมเสื้อเกราะใส่หมวกสีครีมด้านข้างหมวกมีแถบสีดำเป็นผู้ยิงลอดรั้วใต้สะพานข้ามแยกหลักสี่ฝั่งแจ้งวัฒนะขาเข้าไปทางด้านหน้าห้างไอทีสแควร์ และยังเป็นผู้ยิงมาจากบริเวณรางรถไฟด้วย โดยสิ่งที่เชื่อมโยงกันให้เห็นคือภาพที่ปรากฏให้เห็นว่าชายคนดังกล่าวกำลังทำการยิงอยู่คู่กับชายใส่เสื้อสีม่วงผ้าพันคอสีเขียวสวมหมวกเหล็กเขียวที่ยืนคุมเชิงหน้าซอยแจ้งวัฒนะ10ในตอนแรกนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีภาพของกลุ่มติดอาวุธอีกหลายภาพที่เชื่อมโยงให้เห็นความเกี่ยวพันกันระหว่างกลุ่มติดอาวุธเหล่านี้กับกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ ซึ่งสิ่งที่ชัดเจนที่สุดอย่างไม่อาจปฏิเสธได้คือการที่บุคคลเหล่านี้ใช้อาวุธยิงออกมาจากฝั่งที่ม็อบอยู่ ดังนั้นสิ่งที่เราพอจะสรุปได้ในเบื้องต้นจากการสำรวจหลักฐานเหล่านี้คือข้อเท็จจริงที่ว่ากลุ่มคนติดอาวุธและม็อบประชาธิปัตย์คือพวกเดียวกันโดยมีทั้งความพยายามสร้างความสับสนและการบิดเบือนข้อมูลอยู่ไม่ใช่น้อย พร้อมๆกับความพยายามปฏิเสธในตอนแรกตามมาด้วยการยอมรับแบบอ้อมแอมในภายหลังว่าเป็นการยิงป้องกันตัว แต่ภาพข้อเท็จจริงที่ปรากฏปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประชาชนคนธรรมดาทั้งผู้ที่เรียกร้องทวงคืนการเลือกตั้งตลอดจนประชาชนทั่วไปที่อยู่ในบริเวณนั้นกลับเป็นผู้ต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุนหมอบร่ำร้องด้วยความหวาดกลัว ถูกกระทำการยิงเข้าใส่ด้วยอาวุธสงครามอย่างป่าเถื่อนโหดร้ายอยู่ฝ่ายเดียว เป็นผู้บาดเจ็บแต่เพียงฝ่ายเดียวโดยไม่มีใครในฝั่งม็อบประชาธิปัตย์ได้รับบาดเจ็บเลย น่าจะทำให้เห็นได้ชัดแล้วว่า นี่ใช่การป้องกันตัวจริงหรือไม่และเจตนาที่แท้จริงของม็อบนี่คืออะไร ระหว่างอหิงสากับความรุนแรง ความพยายามที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่งคือการที่ม็อบประชาธิปัตย์พยายามทำปลอกแขนกาดที่สวมใส่ให้มีลักษณะและสีเหมือนกับปลอกแขนของสื่อมวลชน ซึ่งจะด้วยความจงใจหรือไม่ก็ตามแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้มีการเข้าใจผิดได้ว่าสื่อมวลชนคือม็อบ และอาจจะเกิดเหตุรุนแรงต่อสื่อมวลชนขึ้นได้นี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่าการกระทำของม็อบต้องการอะไร การแกะรอยสืบสวนจับกุมผู้ก่อเหตุนั้นทางพลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีที่ปรึกษาสบ10นำกำลังตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ EOD ลงพื้นที่เกิดเหตุเพื่อเก็บหลักฐานอย่างละเอียดถึง2วันเพื่อดูร่องรอยการยิงตรวจวิถีกระสุนด้วยการใช้แสงเลเซอร์ยิงและใช้แท่งเหล็กประกอบเครื่องมือคำนวณเข้าตรวจตามจุดที่มีภาพปรากฏบนสื่อต่างๆเพื่อคลี่คลายความกระจ่างทั้งหมด พบมีร่องรอยกระสุน 42 รอยโดยเกิดจากฝั่งสนับสนุนการเลือกตั้งหรือชาวบ้าน 3 รอยและเกิดจากฝ่ายม็อบประชาธิปัตย์ 39 รอย ส่วนปลอกกระสุนพบ 25 รายการสันนิษฐานว่ามาจากอาวุธปืน 7 ชนิดคือปืนลูกซองยาวปืนสั้นขนาด .38 ปืนสั้นขนาด 9 มม. ปืนสั้นขนาด .45 ปืนยาวคาร์บินปืนความเร็วสูงที่ใช้กระสุนขนาด .223 M16A4 หรือปืนทาโว และปืนอาก้าใช้กระสุนขนาด 7.62 สิ่งเหล่านี้คือข้อเท็จจริงที่คงไม่มีใครสามารถบิดเบือนได้เนื่องจากเป็นการตรวจสอบจากพยานหลักฐานและภาพถ่ายที่ปรากฏจากสื่อไทยและสื่อต่างประเทศรวมทั้งประชาชนทั่วไป ซึ่งจะทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นมาจากการม็อบประชาธิปัตย์ที่ทำตัวไม่ต่างจากกองกำลังติดอาวุธ ที่ต้องการไล่ล่าทำลายล้างผู้ที่ต้องการเพียงการเลือกตั้งไม่ใช่การต่อสู้เพื่อป้องกันตัวอย่างที่นายสุเทพพยายามกล่าวอ้าง ทีมข่าว DNN รายงาน